จอแตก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 เพื่อนกูต้องจอแตกวันนี้จอแตก
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม P12x วันนี้ผมจะเปิดตู้ User Choice Ultimate Pick Up กันนะครับ ก่อนจะ หก ปี แล้วผมเปิดแบบไม่รีรอเลยไม่รอรีไม่มี ไม่มีเพื่อนมาดูการสุ่มของผมครั้งนี้นะครับ จะทำให้ผมดวงดีขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ โอ้ย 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 อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ ตุ้มไม่เอาไม่สกิปแล้วกันโลท้ายละไหนๆก็สุดท้ายแล้ว ถามจริงแม่งมาตัวท้ายเลยเหรอ โอ้โห กูเห็นไม่มีปุ่มสคริปต์ไอ้เหี้ยกำลังจะรอดีใจเลยนะ เป็นคลิปเลย
เบรกก็เบรกเลย
ขอโทษแฟนคลับทุกคนด้วยครับ ผมจะกดสุ่มตอนนี้แหละ
ไอ้ตรงนี้อีกแล้วไอ้ตรงนี้อีกแล้ว
อะไรนะเพื่อน
กูดูได้
โอเค
ดิวมึงคุยกับกูหน่อยอย่าให้กูคุยกูเดี๋ยวกูจะเป็นบ้าตายเลยสัตว์มาเป็นบ้ากู
ดูพี่พีสุ่มดิ
กูกำลังตั้งสมาธิช่วยมึงอยู่เพื่อน
กูจะสุ่มแล้วกูจะสุ่ม
ตอนนึงนะกูดูเฮียพีสุ่มกัน
กูแตกแล้ว กูจะสุ่มจนวนรอบหนึ่ง
You can't beat me.
วอร์ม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 เมื่อกี้วอร์ม
มึงไปเล่น พับจี ก็ได้นะ
อ้าสามพอร์ตอ้าไม่เป็นไรรอบห้าร้อยชิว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 ขอดูพลังจนถึงพลังขึ้นเต่าแล้วกัน อุ้ยเน่าตายพ่อตายแม่มึงแท้เอ้ยกูแดงได้อยู่
ตรงเข่าสองข้างเลย
ขอ Goku นาแม็กก็ได้อะ Goku นาแม็กเอ็กตีมโอ้ย Vegeta มาเฉยเฮ้ยเอาลูกมาด้วย เอาลูกมึงมาด้วย ไม่งั้นก็เอาหน้าตู้ก็ได้นั้นเอาน้ำปะโกเอาน้ำปะ Vegeta กูอยากได้เหมือนกันมาแล้ววะ
ลูกคนไหน
ลูกคุณหนูไอ้เหี้ยอยากโดน
โอ้โห
เธอมันลูกคุณหนูเธอมันลูกคุณ
โอ้ยได้สองตัวเลย เออ ดีใจจังเลย ดีใจเว้ยดีใจดีใจ กูดีใจเว้ย
ตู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 
จริงใจหน่อยดิ
ไม่ค่อยไม่ดีใจบ่อยเฮ้ย ขอบูล่า ขอบูล่าไม่ก็น้ำปะ Vegeta โอ้โหขอ
บูนิก้าเนี่ยนะ
อุ้ยน้ำปะ Vegeta เฮ้ย
มาแล้วพวก
กูว่ารอบนี้กูสัมผัสได้ ว่ามันจะมีโบลี่มา
แม่งมาแล้ววะพิลเศษวะ
ว่าโบลี่มา
โบลี่แน่เลย
โบลี่มาว่ะ
กูทองว่ะ
พิลเศษ for two เฮ้ยเอา
อุ้ย
พิลพิลเศษ for three
เหี้ย ลุ้นว่าจอแตกไหมแค่นั้น
เนี่ยมันได้ Vegeta แล้วว่ะเพื่อน
น้ำ
ไม่ต้องแตกแตกไม่แตกก็เหมือนกันแต่กู
มันได้แล้วอ่ะ
น้ำป่าเบ
ว่าได้อยู่
โอ้ยเขาเอาหำชนกันด้วย
น้ำป่าเบน้ำป่าเบ
ก็ ก็มันได้แล้วอ่ะ
น้ำป่าเบน้ำป่าเบ น้ำป่าเบ น้ำป่าเบ
จอแตกไปดิ
เอ้ยไม่แตกวะเฮียกูแตกแคนไอ้สัตว์โอ้โหอย่านะอย่าอย่าอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้
อ่า
It's the biggest piece of dog shit.
ดูตัวอื่นสิ
บูล่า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  โอ้โหแม่งมึงดูดิ
ม่วงล้วน
เฮียเอ
ม่วงล้ว้นอี
ย แม่งเจอแบบเมื่อกี้เข้าไปแม่งไม่มีลุ้นอีกเลยวะเฮีย
อินทนิน อินทนินอินทนิน
อินทนิน
โอ้อินทนินจัด้ไอ้เหี้ยโอ้ของกูโอ้โหไม่มีตัวที่อยากได้สักตัวไอ้เหี้ยมีแต่ขยะ
โอ โอ้
โอ้
อินทนินสู้สู้
นั่นไงเบจิต้า
เชี่ย
ก็เอานี่แหละ
เชี่ยแม่ง
เอ้ย
รอบนี้แหละพี่
กำไรว่ะได้ legend ตั้งตัวหนึ่ง
ไหลแม่งไอ้สัตว์ โอ้โหมึงดูดิหนึ่งสองสามหืม หลุดเลทจัดไอ้เหี้ย ไปไอ้เหี้ย
ปกติเกมกาชาปะวะ
โอ้กาชา แม่ง ศูนย์จุดสองห้า จริงไหมวะทำไมกูหลุดเลทขนาดนี้
ศูนย์จุดห้าให้มันออกเลย ต่อดูตอนนี้แหละของจริง
เชี่ยเอ้ ยแม่ง นับป่าตั้ง ศูนย์จุดห้า นับป่าเบจิต้าโอ้โห
เยอะอะ
เจออย่างนี้ผมก็ท้อเป็นนะโอ้โห Vegeta มึงเอาลูกมาด้วยนะ
ลูกคนไหน
ลูกผู้หญิง ลูกผู้หญิงอ่ะ
ลูกชื่อบูล่าลูกผู้หญิงไอ้เหี้ย
ลูกคุณหนูอยู่ตะกู
ลูกคุณหนูระวัง
ลูกผู้หญิงคนเดียว มิกกี้ อุ้ยโอ้ได้ไปก่อนเรียบร้อยไปโกฮัง
อกไปเฮีย
โอ้ยแม่งอยาก skip เว้ยโอ้อย่าบอกนะว่าตัวนี้
เฮ้ย โอ้ย legendary ซูเปอร์ไซย่า
มีแต่ขยะไอ้สัตว์โอ้ยขยะเปียกโอ้ยสามดาวแดง
ซิปดับ
แบบนี้ไม่เอานะไอ้เหี้ยตัวใหม่ก็ไม่ได้อ้อมา
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มีมีความเป็นไปได้ที่ Vegito จะโผล่มาเว้ย
เอ้ย
หนึ่งในเจ็ดหนึ่งในเจ็ดหนึ่งในเจ็ด
เอ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ย สองตัวสองตัว
มาแล้วว่ะ
แล้ว
สองตัวว่ะ
มาแล้วว่ะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย Nappa Vegeta
สองตัวว่ะ
เออกล้วยกล้วยฉากอันนี้กับฉากฉากฉากน้ำแข็งอ่ะออกมาบ่อยมาก
กูขอร้องเราออกมาเถอะ ไอ้อย่าบอก อย่าบอกว่าเธอเสียใจ คนที่เสียใจวันนี้ต้องเป็นฉัน
จอแตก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 เพื่อนกูต้องจอแตก
เป็นบ้าไปแล้วอ่ะ
น้ำแตกน้ำแตก
วันนี้จอแตก แตกแน่นอน
โอ้กูแตกว่ะเฮ้ยอย่า
โอ้ตัวแตก
ไม่แตกไอ้เหี้ย
บอกนะ
อย่าอย่า Vegeta สองรอบติดจะเจ็บใจมาก
มันไม่ใช่สิ่งที่กูคิดใช่ไหม
โอ้แล้วไปแล้วไป ไม่ขึ้นสคริปต์ไม่ขึ้นสคริปต์ ไม่ขึ้นสคริปต์
เฮ้ย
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 มันคือใครมันคือ
อ้าวโอ้กูแตกกูแตก
ในที่สุดจีจีก็มีตัวใหม่เล่นสักที
เชี่ย
มันต้องอย่างนี้สิวะไอ้เหี้ย
ดวงโคตรดีไซย่าม่วงแม่งทำโคตรง่ายอ่ะเสีย
โอ้ยเกือบไส้แตกไอ้สัตว์ เออ
ขอบูล่าด้วยได้ไหม
ลุ้นขี้ระเบิดอ่ะไอ้เหี้ย
แต่ไม่ได้บูล่าแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเอาบูล่ามาก็ไม่ได้ใช้บ่อยหรอกนะพี่เนาะ
จริงเหี้ยตัวนี้คุ้ม โอ้เกือบขี้แตกไอ้สัตว์
กูว่าตัวไหนก็ใช้บ่อยพอกันแหละ เฮียเพื่อนกู
โอ้ลุ้น
รอดว่ะ
เฮ้ยมันเหลือมันเหลือเศษป่ะเหลือเศษป่ะสุ่มเล่น
ใช่
มาเซ็นให้หน่อย
ทีนึงแถม
ลุ้นขี้ระเบิดเลยว่ะเมื่อกี้
หกดาวพี่หกดาว
ทำหน้ากูยากใช่ไหมโดนดุไม่ได้เลย
ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์จะหลุดเลทหรือไม่ โอเค
เชี่ย
Sorry for the wait.
เชี่ ย
Well, you can come at me from anywhere.
กูนึกว่าเป็น Goku กับ Vegeta แต่แม่งเป็น Vegito กับโกจีต้า
มึงไม่ทำ Vegito โกจิต้าสวิตไปเลยเหรอไอ้เหี้ย
โอ้โหเกิน
ต้องดูอีกรอบไหม อยากได้ใครก็ดูคนนั้นแหละ
เฮ้ยมึงได้ยินปะ เพลงกระพาวเวอร์
อืมได้ยิน
อีกอด power
ก็ต้องตู้นี้ดิวะวู้ฮู้ เอ้ยได้อยู่นะ
โหได้อยู่
เอ็กตีมาได้อยู่ขอเอ็กตีม Goku นาแม็กก็ได้อยากใช้
อุ้ย
อุ้ยแม่งมีสปาร์กิ้งมาให้เลยว่ะเชี่ยแต่ไม่ใช่ตัวที่อยากได้ดิ
อาจจะ
ก็ต้องหมดซาก้าเดียวกันอยู่ว่าแม่งตู้ซาก้าบู
เฮ้ยเจดาแล้วเซ็นไข่เหลืองได้
ไปเจ็ดร้อย ตบมือเรียกขวัญกำลังใจ
ได้เริ่มลุ้น
ที่สุดแห่งความเกลื้อ
โอ เฮียเรายังไม่ได้ดูข้างตู้เลยอะ
เจ็ดอืมโอเค ข้างตู้น่าจะ เชยแปดพันแม่ง
ถ้า แอลเอฟนี่คือดีหมดเลยอะ แอล เอฟ แม่งดีหมดเลยเฮียยกเว้น Super Vegito
เอาเว้ย โอ้ย
กูยกเว้นไว้คนหนึ่ง
Super Vegito อืมมันเกิดอย่างนี้เอ้าพูดแม่งมาเลยโอ้ย
เลย
ไม่น่าพูดถึงแม่งเลยเฮีย ไม่ต้องมานะ Super Vegito มึงอย่ามานะไอ้เฮีย โอ้ยไม่ไหวแล้วนะจะหมดแล้วจะหมดแล้ว โอ้มีให้แค่เท่านี้เพียง
เฮ้ยโหลดโหลดเยอะว่ะโหลดเยอะว่ะเฮ้ย
ไม่มีเงินตาเลยโฆษณากัน มีให้แค่นิดน้อยแต่ให้ไปเกินร้อยว้าว
เฮ้ย
ท้องฟ้าสี
จะบอกนะ
ท้องฟ้าสีนี้
อย่าบอก บอกกูทีว่าแม่ง
โอ้ย เรียบร้อย
อุ้ยแม่งไม่มาวะ โอ้มึงชนะด้วยตัวเองได้ไงวะเนี่ยมึงเก่งจังวะ ทำไมไม่ชึ่งบรมพระครูอะ ขอได้ไหมอะถึงจะแอนิเมชันแบบเนี้ย แต่ก็ขอเลยได้ไหมล่ะ ขอเลยได้ไหม โอ้โหแม่งโอ้ยตัวเนี่ยโอ้โห อย่าบอกนะว่าโอ้ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อ มึงเหรอเนี่ย
สเต็ปสเต็ปฟรีสเต็ปฟรี
โอ้สเต็ปฟรีทำให้ผมได้น้ำเปล่าแล้วดูซิว่าผมจะทำได้อีกไหม เฮ้ยโหลดดราก้อนบอล
มาว่ะตัวฟิกเกอร์มั้ง โอ้ โอ้ my god
โอ้
เฮ้ย กูเป็นใครโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้เฮียไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ ไม่เอาอย่างนี้ ตื้อดื้อดื้อว่ากูว่ากูว่า ตื้อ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 
มันโหลดเยอะจังเลย เฮ้ย
อู มียาเออู โออา โอ้ ใครก็ได้ อะไรก็ได้โผล่มาให้ความหวังกูที อืม
เฮ้ย เชีย Vegito วะ
โอ้มาให้ความหวัง
ห้าเปอร์เซ็นต์กูไม่รุนเล่นอยู่แล้วล่ะอีก ร้อยกูได้แล้วอีก Super Vegito
เฮ้ย
เอาแล้วก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
นี่เอามาเซ็ตใครเนี่ย